สวัสดีวันนี้กับภาพที่เห็นใบบัวบกมนเชื่อว่าหลายๆคนรู้จัก แต่รู้ไหมคะว่าใบบัวบกช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำช่วยทำให้หน้าที่มีปัญหาหมองคล้ำขาวใสเด้งดูเด็กด้วยวิธีการง่ายๆใครที่ยังไม่เคยและยังไม่รู้ฟังให้จบสำหรับคลิปนี้เป็นสูตรธรรมชาติใกล้ๆตัวที่แค่ทำเป็นประจำใสจริง
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เข้าสู่ช่วงเวลาในการเตรียมวัตถุดิบและแนะนำวิธีการทำกันเลย เริ่มจากเตรียมใบบัวบกใช้เฉพาะส่วนใบปริมาณ 1 กำมือ ใช้ร่วมกับผงทานาคาซึ่งสามารถซื้อได้จากร้านสะดวกใกล้บ้าน 2 ช้อนโต๊ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือวิตามินซีหรือน้ำมันมะพร้าวขึ้นอยู่กับความสะดวกแต่ละบ้านได้เลย หั่นใบบัวบกเสร็จใส่เครื่องปั่นเติมน้ำเล็กน้อย ปั่นให้ละเอียด กรองใช้เฉพาะส่วนที่เป็นน้ำปริมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเติมผงทานาคา 2 ช้อนโต๊ะ ทำการคนให้เข้ากัน หากทำแล้วเหลือทำแล้วใช้ไม่หมดแนะนำให้ใส่กล่องปิดฝาใส่ตู้เย็น เก็บไว้ได้ประมาณ 7-10 วัน นำออกมาใช้ได้ทุกๆ 2-3 วัน ใช้เป็นประจำบอกเลยว่าเห็นผลชัดเจนจริงๆ หลังจากที่คนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้วหลายๆคนที่มีปัญหาหน้ามันแนะนำให้ใช้มะนาวใส่ลงไปได้เลย เพราะวิตามินซีจากมะนาวจะช่วยทำให้หน้าขาวใส แต่หากใครที่มีปัญหาหน้าแห้ง ฝ้ากระหนาและมีหลุมเยอะๆ แนะนำให้ใช้วิตามินซีเข้มข้นแบบที่มนแนะนำประมาณ 3-5 หยดคนให้เข้ากัน พักทิ้งไว้ใช้ได้เลย ถึงช่วงเวลาแนะนำการใช้แล้วก่อนใช้ทุกๆครั้ง แนะนำให้ล้างหน้าให้สะอาด สูตรนี้สามารถใช้ได้ทุกๆ 2-3 วัน ทำการนี้นะคะ มาร์ก ให้ทั่ว และทำการขัดได้เลยเดี๋ยว ถ้าใครที่มีแปรงนะ มนแนะนำใช้แปรงได้เลย แต่มนไม่ถนัด มนแนะนำ ใช้มือเลย มนจะนี่นะคะ มาร์กให้ทั่วใบหน้า คือสูตรเนี้ยใครที่มีปัญหาหมองคล้ำ กระฝ้า ตรงไหนที่มีปัญหาเยอะให้เน้นนวดบริเวณนั้นก่อนประมาณ 3-5 นาที แนะนำให้ใช้นิ้วกลาง และนิ้วนางในการนวดนะคะ ตรงส่วนไหนอย่างหน้าผากที่มีรอยเหี่ยวย่นแนะนำให้นวดแล้วดึงขึ้น นวดแล้วดึงขึ้น เพื่อจะช่วยทำให้ริ้วรอยแห่งวัยหายไป สูตรนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า ช่วยทำให้คนที่มีปัญหา รอยเหี่ยวย่นร่องน้ำหมากตรงนี้นะคะ และมีปัญหาสิวเสี้ยนดีขึ้น ความรู้สึกในช่วงเวลาที่นวดมันบอกเลยว่ารู้สึกเย็นชุ่มชื้นบริเวณใบหน้า เพราะสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาหน้ากร้านแดด ฝ้ากระหนาๆ หลุมสิวเยอะๆ มนขัดประมาณ 5 นาทีแล้ว มนจะทำการพักหน้าประมาณ 10 นาที ชะดาและนี่เป็นใบหน้าหลังจากที่ใช้สูตรใบบัวบกทานาคาและวิตามินซีนวดขัดเป็นประจำช่วยได้จริงสำหรับหลายๆคนที่มองหาสูตรธรรมชาติ แก้ฝ้าหน้าขาวใส เด้งเด็กแบบที่เห็นในคลิปนี้ค่ะ ลองไปทำเป็นประจำอย่างที่มนแนะนำบอกเลยดีจริง ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้มนเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้